เรียกว่าเป็นหนึ่งสาวเก่งค่ะสำหรับน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์
ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อสมรักคำสิงห์ที่วันเกิดปีนี้ น้องเบสก็มีอายุครบ 25 ปีแล้วค่ะ และแน่นอนว่าวันเกิดปีนี้น้องก็ไม่พลาดที่จะชวนแฟนคลับพร้อมครอบครัวทำบุญด้วยกันแบบพร้อมหน้า ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ น้องเบสยังจัดเต็มกับงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดสุดอบอุ่น ที่รวมทั้งแฟนคลับ ครอบครัว และเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการบันเทิง งานนี้บอกเลยว่าอบอวลไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ เพราะมีเพื่อนศิลปินจากมากมายหลายช่องตบเท้าเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าน้องเบสเป็นที่รักของทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ตามมาหลายปี หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการ ที่ต่างก็ตั้งใจมาร่วมเซอร์ไพรส์และส่งพลังบวกให้กับน้องเบสแบบจัดเต็มค่ะ
กราบ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันเกิด ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ก็วันเกิด น้องเบสนะครับจริงๆแล้ววันเกิดเมื่อวานนี้วันเกิดแม่อ้อยนะครับ26แล้วก็วันนี้ก็วันเกิดน้องเบสนะครับ27นะครับ วันเดียวทุกปีก็จัดนะฮะ ก็ เป็น ก็ต่อไปนี้นะครับก็ขอให้ครอบครัวคำสิงห์แฟมิลี่ครับมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็หมดเคราะห์หมดโศกก็ดีนะครับจริงๆแล้วเราทุกอย่างนะครับนิ่งๆนะมั่นใจว่าเราเป็นคนดีนะความดีก็จะปกป้องเป็นเองนะครับความดีก็ปกป้องคนดีเองใช่ไหมครับทำดีได้ดีนั่นคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ วันนี้ก็วันเกิด น้องเบสนะครับที่จริงแล้ววันเกิดเมื่อวานนี้วันเกิดแม่อ้อยนะครับ26แล้วก็วันนี้ก็วันเกิดน้องเบสนะครับ27นะครับ วันเดียวทุกปีก็จัดนะฮะพระพุทธเจ้าสอนผิดผมยึดมั่นตลอดครับคนเรานี่จะตก จะขึ้นสูงตกเหวตกอะไรแต่ว่าทุกอย่างยิ้มไว้ก่อนเรามั่นใจตัวเราว่าความดีจะปกป้องเราเองครับขอบคุณครับเป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
แต่ว่าเบสทำไม่เป็น
ต้องการอะไรหรือเปล่า มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าฉันว่าฉันเดา โอ้ยพี่หน้ามาเหรอฮะ เมื่อเธอมาที่ดูเป็นการไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็ไม่พอรู้ทันเธอมีแผนการ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ในหัวใจคิดอะไรอยู่
เธอไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอในสวย ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าแฟนคลับเอา เงินมาให้ฉันนะฉันก็เลยของกินข้าว ในร้านเลยจ้ะ เดี๋ยวให้คุณโอ๊ตพาไปนั่ง
โอเค
เดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปก่อน
ได้
โอ๊ยพานั่งไปนั่ง ยังไม่ได้กินเลยต้อนรับแขกอย่างเดียว
นี่นะ สวัสดีครับวันนี้มางานวันเกิดเพื่อนสาวนะครับผมครบรอบกี่ปีนี่
ค่ะ
ไม่
เท่าไหร่อ่ะ
ห้า
ไม่เท่ากันเนี่ย
ใช่เกินหน้าทั้ง25ไง
เฮ้ยเป็นน้องเหรอเนี่ย
อาทิตย์เดียวเอง ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้มีความสุขมากนะแล้วก็สวยๆโสดๆยังโสดอยู่ไหมนี่
โสดตลอดกาล
ใช่ไหมกำลังเบิ่งงานอยู่เอ๊ะวันนี้ไม่ใครมาหรือเปล่าวะในงานไม่มีโอเคปลอดภัยมา
อุ้ยสปายเหรอ
สปายไง วันนี้ก็มางานวันเกิดจริงๆแล้วจะเดินทางไปยโสธรต่อนะครับผมไปงานคอนเสิร์ตที่อีสานพรุ่งนี้
ตอนแรกบอกว่าจะอยู่ถึงร้านปิด
มันดูครับมันเดินทาง10 ชั่วโมงอ่ะเธอ กรอไปไม่ทัน
ไม่คนจริงไม่คนจริง
จริงเดี๋ยวเจอกันวันที่เท่าไหร่นะวันที่9
เออได้
ไปไหมนี่
ไปแต่ฉันก็รีบกลับกันเพราะว่าวันที่10ฉันมีงาน
ก็บิน
อันนี้เรา
คือไปตอนกลางวันแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนกลับ
รีบจริงเหรอ ไม่ได้บินไปเหรอ
จริงๆวันนี้ถือจะมีงานจริง
เช้าเหรอ
ใช่บินกลับกรุงเทพ
ว่าจะไปขนาดกันดีใจแล้วล่ะ มันแก่แขนเขาขึ้นมานี่ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้จริง
นอนค่อยกลับจริงเหรอผู้จัดการอยู่ต่อได้เนาะ
มันไปด้วยหรือเปล่าคนอยู่ไหนแล้วไง
ชวนแล้วชวนแล้ว
เออ
โอเคว่างของขวัญนะคะไม่เป็นไรมากเล็กน้อยไปเปิดดอที่บ้าน
มากนะ
น้อยมากน้อยเสียลูก
เพลง ลุ้นเลยอะว่าคืออะไรไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แบบปีที่แล้วเนาะ
<laughs> พังยัง
สร้อยสวยนะ
อุ้ยตายใช่เราใส่ประจำอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนซื้อให้อ่ะเนาะเราก็มีแค่เสื้อเดียวนี่ที่ใส่ประจำอะไรผมไม่ใส่หรอก
ใส่บ้างพอจะไม่เป็นผู้หญิง ขอโทษ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday เต้นหน่อยเต้นหน่อยบนเวทีเต้นหน่อยแล้ว To you. Happy birthday, happy birthday day to you. อีกรอบอ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday เอวหน่อยแม่เอวหน่อย Happy birthday, happy birthday. มีใครจะพูดอะไรไหมครับ พูดถึง
ร่วมงานวันเกิด ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันเกิด น้องเบสนะครับที่จริงแล้ววันเกิดเมื่อวานนี้วันเกิดแม่อ้อยนะครับ26แล้วก็วันนี้ก็วันเกิดน้องเบสนะครับ27นะครับก็วันเดียวกันทุกๆปีก็จัดนะฮะ ก็ เป็น ก็ต่อไปนี้นะครับก็ขอให้ครอบครัวคำสิงห์แฟมิลี่ครับมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะครับจริงๆแล้วข่าวเขา ทุกอย่างนะครับนิ่งๆถ้ามั่นใจว่าเราเป็นคนดีแล้วความดีก็จะปกป้องเบสเองนะครับความดีก็ปกป้องคนดีเองใช่ไหมครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเราเองเบสก็เหมือนกันนะ แม่ภูมิใจมากกับลูกสองคนนี้ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่มาวันเกิด น้องเบสขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ
หวังว่าอาหารที่หนูเลี้ยงวันนี้ที่ตอบแทนทุกคนวันนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุก <laughs> สนุก ขอโทษพี่ชายหน้าเวทีด้วยค่ะสนุกไปกับหนูนะคะ แล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มาข้างหน้านะคะโซนข้างหน้าก็ขอบคุณมากๆนะคะทั้งพี่ๆในวงการแล้วก็นอกวงการนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาวันเกิดเบสปกติ ต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้เคยจัดแบบนี้เลยที่แบบว่าชวนพี่ๆทุกคนมาหรือว่าทีมงานช่องวันหรืออะไรเงี้ยมานะคะ ก็เป็นปีแรกที่ได้รวมตัวกับพี่ๆทุกคนนะคะ ดีใจมากที่พี่ๆทุกคนมานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเลยค่ะที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่อยู่กับเบสแล้วก็รักเบสนะคะ อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ หนูก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นคนแบบนี้แหละตลอดไป
พี่เอาของขวัญมาให้พี่เบสคำสิง โอ้ โห
พี่เอวามานะ รักใครมากกว่ากัน
อ้าวเลือกยากเลยตอนนี้
เดี๋ยวพอเจอพี่เอวาคนอื่นมานะ ไป
น้องเอกก็มาด้วยรอเข้าเลยครับ
แล้วยูทูบเบอร์แก๊ง
ไป
Happy birthday
มึงถ่ายใคร
ถ่ายให้ทุกคนดูว่าวันนี้วันเกิดเบสคำสิงห์ เย้
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2 Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ